ในหัวข้อนี้นะคะเรามาดูวิธีการสร้าง Hyperlink บนเว็บเพจ ถ้าพูดถึงคำว่า Hyperlink หรือเราจะเรียกกันสั้นๆว่า Link นะคะ ก็คือการสร้างการเชื่อมโยงเอกสาร จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งหรือจากเว็บเพจหนึ่งไปยังอีกเว็บเพจหนึ่งนั่นเอง ในการใช้ข้อความรูปภาพหรือเมนู เป็นตัวนำทางไปยังเอกสารดังกล่าว ในเว็บไซต์หนึ่งๆนั้นอาจจะมีไฟล์เว็บเพจนะคะที่เกี่ยวข้องอยู่มากมาย ซึ่งเราไม่สามารถที่จะนำมาแสดงผลภายในหน้าเดียวได้ เราก็จะใช้รูปภาพ หรือเมนูที่เราเรียกว่าเป็น navigation นะคะ หรือจะเป็น Hyperlink ที่เป็นลักษณะของข้อความ เพื่อสร้างเชื่อมโยงไปยังหน้าของเว็บเพจเนื้อหาที่เกี่ยวข้อง เมื่อเราเลื่อนเมาส์ไปที่ข้อความหรือเมนูที่เป็น Hyperlink คุณจะเห็นรูปเมาส์เป็นรูปมือ แล้วก็จะมีข้อความเล็กๆ หล่นอยู่ตรงใต้รูปมือตรงนี้เราเรียกว่าข้อความ alternate text นะคะ เป็นข้อความที่ใช้อธิบาย Hyperlink เมื่อคุณคลิกไปบน Hyperlink นั้น ก็คือจะเป็นการเรียกเข้าไปยังหน้าเว็บเพจที่เกี่ยวข้องกับ Hyperlink นั่นเอง